ในที่สุดก็มาแล้วครับผมกับยานพาหนะคันใหม่นะครับที่จะมาในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนี้นะครับ มีการเปิดตัวเป็นรถถังนะครับนั่นก็คือ XM800T นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาอ่านหัวข้อของยานพาหนะใหม่อันนี้กันหน่อยนะครับพบกับยานพาหนะลาดตระเวนใหม่ที่น่าสนใจนะครับที่จะมาในสายวิจัยของสหรัฐนะครับผมเป็นยานพาหนะขนาดเล็กนะครับนั่นก็คือ XM800T นะครับผม XM800T นะครับเป็นรถถังเบานะครับผมของ ยู เอส เอ แรงห้านะคุณสมบัตินะครับจะติดตั้งปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับโดยจะมี Stabilizer ด้วยนะอืมเป็นรถแรงห้าที่มี Stabilizer ด้วยนะครับ มีความคล่องตัวที่สูงนะครับผมสะเทือนน้ำสะเทือนบกแต่ก็การเอาตัวรอดต่ำนะครับก็ดูจากตัวรถแล้วก็น่าจะค่อนข้างบางนะ แต่ดูจากเชสซีก็คล้ายๆเชอริแดนอยู่เหมือนกันนะครับแต่ปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนี่ไม่แน่ใจว่าใช้กระสุนอะไรนะครับ อาจจะเป็น เอ พี ธรรมดาหรืออาจจะเป็น เอ พี ดี เอส เดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเหมือนในประวัติคร่าวๆนะจะมีตัว XM800T เนี่ยมีทดสอบมาทั้งหมดสามคันนะครับแล้วก็มีหนึ่งในนั้นเป็นติดตั้งจรวดโทได้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวอาจจะมาในอนาคตอีกรุ่นหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปพบกับ XM800T นะครับวันนี้เราจะแสดงให้คุณเห็นนะครับผม XM800T นะครับที่น่าสนใจก็คือซึ่งเป็น ยานพาหนะลาดตระเวนสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับผมแบบทดลองนะครับผมที่ติดตั้งปืนขนาด ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับตัวยานพาหนะใหม่นี้นะครับจะมาในอัปเดตหลักนะครับผมครั้งต่อไปนะครับเป็นยานพาหนะแรงห้าของ ยู เอส นะครับผมของสหรัฐโดยรวมแล้วนะครับสหรัฐก็มีชื่อเสียงในด้านยานพาหนะขนาดเล็กที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ แล้วก็จะมีตัว XM800T นี่มาใหม่ด้วยนะครับด้วยขนาดที่ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับมีความสูงเพียง สอง เมตรเท่านั้นนะรถค่อนข้างเล็กเลยนะครับแล้วก็ยังติดเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้านะครับ เครื่องเครื่องแบบเดียวกับ เอ็ม ห้าห้าหนึ่ง Sheridan ด้วยโอ้ หมายความว่า XM800T นะครับมีความสามารถในการ เร่งความเร็วสูงสุดได้ถึง แปดสิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยสิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือป้อมปืนนะครับติดปืนใหญ่ ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งใช้งานคู่กับปืนต่อสู้อากาศยานนะถ้าดูจากป้อมปืนก็เป็น เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตรนะครับนี่อยู่บนป้อมนะครับเป็นปืน ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับเป็นดาวเด่นของ ยานพาหนะคันนี้นะครับซึ่งเป็นแบบอัตโนมัตินะครับมี stabilizer นะครับผมในชุดกระสุนนะครับก็ในชุดสายพานนะก็จะมีทั้ง ตัวเจาะเกราะธรรมดานะครับแล้วก็จะมี High Explosive นะครับ อ๋อ แสดงว่าน่าจะเป็นชุดกระสุนแบบปกติธรรมดาไม่มี เอ พี ดี เอส นะ ก็น่าจะเป็นพวกแบบชุดกระสุน เอ พี ธรรมดาทั่วไปอะนะครับผม เนี่ยเขาบอก Armor Piercing ธรรมดานะครับ ไม่มี เอ พี ดี เอส นะ และตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับ Laser Range Finder ด้วย โอ้โอเคเลย เกราะของ XM แปดร้อย ที นะครับผมก็มีน้ำหนักเบานะ ซึ่งการป้องกันก็ไม่ไม่ได้โดดเด่นอะไรอยู่แล้วนะครับสำหรับรถตระกูลนี้นะครับเป็นรถลาดตระเวน แต่เนื่องจากทำมาจากอลูมิเนียมอลลอยนะครับ จึงไม่สามารถป้องกันนะครับเนี่ยเขาก็บอกไว้อยู่นะครับ ที่น่าเชื่อถือได้นะครับสำหรับลูกเรือนะครับ มีทั้งหมด สาม นายนะ ก็น่าจะเป็น Commander Gunner แล้วก็ Driver นะครับผมก็ไม่สามารถกันทั้งพวกปืน Heavy Machine Gun ได้นะครับ พวกปืนกลหนักได้ ยานพาหนะรุ่นนี้นะครับเป็นรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับและสามารถลอยน้ำได้ นั่นก็คือบล็อกของวันนี้นะครับ เอ็ม แปดร้อย ที นะครับจะมาในอัปเดตใหญ่ครั้งถัดไปนะครับ อย่าลืมติดตามข่าวสารบนเว็บไซต์ของเราให้ดีนะครับผมก็หมดแล้วนะครับ แป๊บเดียวนะฮะหัวข้อไม่ได้ยาวอะไรนะในครั้งนี้แต่ก็เป็นการเปิดตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ เพราะเราได้เห็นแล้วนะครับว่ายานพาหนะใหม่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับ นี่ครับ XM แปดร้อย ที ก็เป็นรูปทรงเล็กนะ ดูกรอบก็ไม่ได้หนาอะไรนะครับนี่อย่างที่เห็น แล้วก็ไม่มีโอ้กล้องน่าสนใจนะ แต่น่าเสียดายมันมันไม่มีกล้องข้างบนอาจจะมุมอาจจะส่องหา มันจะต้องจำเป็นจะต้องโผล่ไปทั้งตัวรถอะนะครับผมเนี่ยโผล่มาแต่ป้อมอะนะครับ ถ้ามุมไอ้ศูนย์ตัว Commander Sight อยู่ข้างบนก็น่าจะดีกว่านี้ แต่ดูอ่านใน อ่า History นะครับ มีเวอร์ชันติดโชว์ด้วยนะครับผม อาจจะมาในอนาคตก็เป็นได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับยานพาหนะอันใหม่นะครับ ทีนี้เราก็มารอลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่าจะมียานพาหนะอะไรใหม่ๆเข้ามาในอัปเดตใหญ่ครั้งต่อไปนี้ครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ